เรียนท่านคณะกรรมการการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ.ระดับชาติ OBEC Awards ครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ดิฉันนางลัดดาพุฒเอก ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านจอมบึง วาปีพร้อมประชาศึกษา วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1 สำหรับโรงเรียนบ้านจอมบึงวาปีพร้อมประชาศึกษานั้น เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 1,582 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนนั้น ดิฉันได้ใช้นวัตกรรมแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านจับใจความผ่าน QR Code สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเป็นนวัตกรรมประเภท พัฒนาทักษะการอ่านจับใจความ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ตามแนวทางการดำเนินงานภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาซึ่งในปีการศึกษา 2564 นักเรียนต้องเรียนแบบออนไลน์ โดยการเรียนที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ และสืบเนื่องจากการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย นักเรียนประสบปัญหาขาดทักษะการอ่านจับใจความ ส่งผลให้นักเรียนอ่านไม่รู้เรื่อง ขาดการคิดวิเคราะห์ การสื่อความหมาย ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญ ถ้าไม่ได้รับการส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง จะทำให้นักเรียนไม่สามารถวิเคราะห์ข้อสอบในระดับต่างๆได้ และจะส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ในการจัดทำนวัตกรรมประกอบไปด้วย 1. ด้านคุณภาพ แบบฝึกเสริมทักษะการอ่านจับใจความผ่าน QR Code ประกอบด้วยชุดที่ 1 ถึง 8 ซึ่งเป็นกระบวนการเป็นลำดับขั้นจากกิจกรรมง่ายไปยากดังนี้ ชุดที่ 1 นิทานเรืองใจ ชุดที่ 2 ไขขานข่าวสาร ชุดที่ 3 จดหมาย ชุดที่ 4 สารคดี ชุดที่ 5 ประกาศโฆษณา ชุดที่ 6 บทความน่ารู้ ชุดที่ 7 พระบรมราโชวาท และชุดที่ 8 ร้อยกรองร้อยใจ นวัตกรรมมีความสอดคล้องกับสถานการณ์ ที่นักเรียนต้องเรียนที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ รูปเล่มนวัตกรรมนำเสนอน่าสนใจ มีการจัดเรียงลำดับอย่างเป็นขั้นตอน สอดคล้องกับสภาพปัญหา นวัตกรรมที่จัดทำขึ้นผ่านการตรวจสอบความถูกต้องตามหลักวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญ ส่วนแนวคิดและทฤษฎีที่ใช้ในการจัดทำนวัตกรรมคือ ทฤษฎี ADDIE Model คือหลักการออกแบบให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ด้วยการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา 2. ด้านคุณประโยชน์ จากการใช้นวัตกรรม แบบฝึกเสริมทักษะการอ่านจับใจความผ่าน QR Code พบว่านักเรียนมีความสามารถด้านการอ่านจับใจความ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยสูงขึ้น ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการพัฒนาศักยภาพด้านการอ่านของนักเรียน และนักเรียนมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้แท้จริงผ่านประสบการณ์ด้วยตนเอง ดิฉันได้นำเสนอนวัตกรรมนี้ให้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียน เพื่อนำไปปรับประยุกต์ใช้ในบริบทและท้องถิ่นของตนเอง ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจให้ครูได้พัฒนากิจกรรมลักษณะ Active Learning และยังส่งผลให้ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้ใช้เป็นแนวทางและกระตุ้นครูในโรงเรียนให้ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรมลักษณะ Active Learning มากขึ้น 3. ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ นวัตกรรมนี้เป็นการต่อยอดจากแนวคิดเดิม จากแบบฝึกเสริมทักษะนำมาใส่ QR Code สามารถนำไปใช้ได้ง่ายและสะดวก ลงทุนน้อย ไม่ต้องใช้กระดาษในการจัดทำแบบฝึก โดยการสแกน QR Code จากโทรศัพท์มือถือ และนักเรียนสามารถเรียนรู้ที่บ้านได้ โดยครูผู้สอนได้ต่อยอดมาจากการทำวิจัยในชั้นเรียน 4. ด้านผลที่เกิดกับผู้เรียน 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาภาษาไทย สูงกว่าเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 5.16 2. นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับชาติ คิดเป็นร้อยละ 10.60 และ 3. นักเรียนยังได้รับรางวัลในระดับเขตพื้นที่การศึกษา 5. ด้านผลการพัฒนาตนเอง ดิฉันมีการพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรม จริยธรรม และเข้ารับการอบรมพัฒนาหลักสูตรต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 6. ด้านการดำเนินงาน ผลงานที่เป็นเลิศ จุดเด่นของนวัตกรรม แบบฝึกเสริมทักษะการอ่านจับใจความผ่าน QR Code เป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้พัฒนาความคิด รู้จักคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล อีกทั้งเป็นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านของนักเรียน นักเรียนได้รู้จักพิจารณาและเห็นคุณค่าจากการอ่าน ได้ทุกที่ทุกเวลา เป็นกิจกรรมในลักษณะ Active Learning นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ด้านทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นการนำเสนอผลงาน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ดิฉันต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้โอกาสในการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ